สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ กว่า 78 ชนิดนะครับ เริ่มอันแรกเลยนะครับเอาใหม่ได้ไหม สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์นะครับ EP 1ครับ เริ่มแรกนะครับฉลามครับทุกคนคิดว่าฉลามกินคนใช่ไหมครับผิดครับ สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ครับ EP 1ครับ เริ่มจากฉลามนะครับทุกคนคิดว่าฉลามกินคนใช่ไหมครับผิดครับฉลามนะครับชอบกินแมวน้ำครับ ฉลามชอบกินแมวน้ำแล้วคิดว่าคนเป็นแมวน้ำแต่มันได้กลิ่นเลือดแล้วมันก็กินไปหมดแหละครับ สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์นะครับ EP 2ครับ ปิดละเอย เอาใหม่ได้ไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องสำหรับเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ EP 2ครับ เราจะเล่าเรื่องกระทิงครับทุกคนคิดว่ากระทิงพอเจอผ้าสีแดงๆครับ มันก็จะวิ่งเข้าหาใช่ไหมครับผิดครับกระทิงอะครับมันตาบอดสีด้วยซ้ำครับ พอเห็นผ้าสีฟ้า มันก็ ตื่นเต้นแล้วก็ทำให้มันวิ่งเข้าหาครับแต่ว่าสีแดงนะครับ มันเป็นความตื่นเต้นของมนุษย์ต่างหากสีฟ้าหรือว่าสีเขียวมันก็วิ่งเข้าหาเหมือนกันแหละครับ สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ EP 3ครับปลวกครับทุกคนคิดว่าปลวกเป็นญาติกับมดใช่ไหมครับปลวกที่กินไม้นะครับเป็นญาติกับมดใช่ไหมครับผิดครับความจริงปลวกครับมันเป็นญาติกับแมลงสาบครับ เพราะว่า อะไรวะ สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ครับ เริ่มจาก สวัสดีครับเราจะมาเล่าเรื่องโกหกสำหรับสัตว์ EP 3ครับ ก็คือปลวกครับทุกคนคิดว่าปลวกเป็นญาติกับมดใช่ไหมครับ ผิดนะครับปลวกครับมันเป็นญาติกับ แมลงสาบนั่นเองครับ